เมื่อนี้ที่โรงงานเขาอันกินเลี้ยงคริสต์มาสค่ะ แล้วก็ตอนแรกค่ะให้ของขวัญก่อนเลิกงานนะคะ มาเปิดพร้อมกันพี่น้องเดี๋ยวสีโซนเบิ่ง Mae Dao ปีนี้ Mae Dao ยังโมฮู้เลยว่าสีได้อย่างนะคะ พี่น้องมาลุ้นๆว่าในกล่องนี้มีอย่างแน่ค่ะ น้ำหนักนี่ประมาณสิบโลนะพี่น้องนะหนักมากเลย เดี๋ยวมาลุ้นกันค่ะ ลุ้นกันนะคะ พี่น้องว่ามีอย่าง เปิดด้วยกันพี่น้องมาเปิดนำกัน มาเปิดนำกัน เดี๋ยวโชว์พี่น้องกันนะคะ เบิ้งบริษัทให้ ได้ซองด้วยค่ะ ซอง Merry Christmas นะคะ เดี๋ยวมาเปิดกันว่าได้อะไรในซองนี้ค่ะ นี่ค่ะซอง Merry Christmas บริษัทให้นะคะ ใบนี้ทุกปีก็จะได้ค่ะ เป็นใบที่ว่าไปซื้อของในเว็บไซต์ เราไปกดมันจะมีหลายอย่างนะพี่น้องนะ แล้วเขาจะให้รหัสโค้ดเรามาตรงเนี้ย เราเข้าไป เราก็เข้าไปในเว็บไซต์ เว็บไซต์นี้ค่ะ แล้วเราอยากได้อะไรเราก็ไปกดเอานะคะ กดฟรีค่ะ แค่ใส่รหัสก็ได้ฟรี ปีที่แล้วแม่ Mae Dao ไปกดเอาน้ำมันมะกอกอะค่ะสูตรเวอร์จินนะคะได้มาสองขวดค่ะ Mae Dao ไม่รู้จะเอาอะไรก็เลยกดนั่น แต่วันปีนี้เดี๋ยว Mae Dao จะเข้าไปดูอีกทีหนึ่งค่ะ มีหลายอย่างค่ะ เป็นของมีราคานะคะ ที่บริษัทเขาให้ แล้วก็ นี่มันเขาเรียกอะไรคะ เป็นหมูแผ่นปะ นี่ค่ะ เป็นอย่างนี้ค่ะ ก็กินกับขนมปัง กินกับอะไร Mae Dao ก็ไม่ชอบกินนะคะ ส่วนมากสามีเขาชอบกินค่ะ ตัวนี้เป็น เป็นหมูทรงเครื่องไหม Mae Dao ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ แล้วก็อันนี้ได้เป็นไส้กรอกแข็งค่ะ ส่วนมากเขาก็จะมาหั่นหั่นแล้วก็กินเล่นหรือว่าไปกินกับเบียร์กินกับไวน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ค่ะ Mae Dao ก็ไม่รู้ภาษาไทยเรียกอะไรค่ะ มันเป็นไส้กรอกอะค่ะ แต่มันจะออกเปรี้ยวๆ ไม่รู้ Mae Dao ก็ไม่รู้เขาเรียกอะไรนะคะ นี่เขาเรียกเป็นไส้กรอก พอเรากินนะคะ เราก็จะหั่นกินทีละนิดทีละนิดทีละนิดค่ะ อร่อยค่ะ อันนี้อร่อย Mae Dao ก็ชอบกินค่ะ อันนี้เป็นซอสค่ะ ซอสของเรดเบ็ดตะเป็นเขาเรียกอะไรหัวแดงๆค่ะ ได้มากระปุกหนึ่งนะคะ อันนี้เป็น มันเป็นหมูที่เขาทรงเครื่องนะคะ แล้วเขาก็จะหั่นเป็นแผ่นเล็กๆๆๆกินกับขนมปัง อันนี้ก็อร่อยค่ะเนี่ย ส่วนมากสามี Mae Dao ก็ชอบกินค่ะ อันนี้ก็เป็นซอสค่ะ ซอสกินกับลัก เป็นซอสปลานะคะ กินกับปลา กินกับอะไรนะคะ อันนี้คือข้าวค่ะ ข้าวที่เขาผสมกับนมนะคะ คือประเพณีที่นี่มันจะเป็นข้าวใส่นมแล้วเขาก็จะกินกินกับพวกแยมนะคะ นี่ก็ได้แท่งเบลเลอร์เลยค่ะ ได้แท่งใหญ่ๆนะพี่น้องนะ อันนี้เป็นตับหมูค่ะ ที่เขาปรุงเรียบร้อยแล้วตัวนี้ค่ะ อันนี้สามี Mae Dao ชอบกิน Mae Dao ไม่ค่อยชอบกิน ถ้ากินตับหมูก็คือกินสดๆเลยไม่ชอบมาปรุงนะคะ อันนี้เป็นไส้กรอกเล็กๆค่ะ เป็นไส้กรอกสั้นๆ เขาทอดกินตอนเช้ากับไข่ดาวละค่ะ หั่นๆ นี่ค่ะถุงเบลเลอร์เลยนะคะ อันนี้เป็นกระดูกซี่โครงหมูที่เขาอบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แค่เอามาปรุงหน่อยหนึ่งก็กินได้แล้วค่ะ ส่วนนี้ค่ะ คือเป็นกระดูกหมูปรุงเครื่องเสร็จเรียบร้อยนะคะ ในนี้มันก็จะมีประมาณสามแพ็คสี่แพ็คค่ะ เราแกะออกเป็นชิ้นๆเขาอัดกันแน่นนะคะ อันนี้ก็เป็นควิงกะ ที่นี่เขาเรียกควิงกะ ควิงกะ
Mm.
หมูค่ะ เป็นหมูปรุงเครื่องทรงเครื่องแล้วเขาไปต้มนะคะ ส่วนมากเขาจะหั่นหั่นหั่นแล้วก็กินกับขนมปังค่ะ นี่คือเป็นอาหารยูนนะพี่น้องนะ เป็นอาหารยูน นี่คือปีนี้ที่ Mae Dao ได้นะคะ นี่ก็เป็นหลังนะคะ เดี๋ยว Mae Dao จะโชว์ของทั้งหมดเลยนะพี่น้องนะ ที่ Mae Dao ได้วันนี้ ไม่ใช่แต่ Mae Dao ได้นะคะ คนที่ทำงานที่บริษัทนี้ได้หมด วัดเลยนะ มาดูเช็ค ว้าว แล้วว่าฟิน สามีซื้อกระทะมาใหม่พี่น้อง
Tillaga mat, handduka till köket.
Jättebra เดี๋ยว Mae Dao สิโชว์อัน ส่วนนี้ที่สามี Mae Dao วันเนี้ย เขาไปอีเกียมาค่ะ พอดีลูกเขาซื้อของมา อาทิตย์ที่แล้วอ่ะ ซื้อมาแล้วเขาไปเปลี่ยนอะไรไม่รู้เพราะเขาก็พาพ่อเขาไปอีกทีหนึ่งสามีซื้อมานะคะ ตัวเนี้ยเป็นกระทะกระทะอย่างใหญ่เลย แล้วก็มี ผ้าอะไรไม่รู้ นี่ค่ะ แล้วก็มีเทียน แต่ Mae Dao อันนั้นเป็นของสามีนะคะ นี่ค่ะ ที่บริษัทให้มานะคะ บริษัทจะให้มาทุกปีนะคะ พี่น้องไม่ใช่ได้แค่ปีนี้ปีเดียวค่ะ บางทีก็จะได้อย่างอื่นมามั่ง มันก็คล้ายๆกันค่ะจะเป็นอาหารนะคะนี่เป็นของขวัญ คริสต์มาสพี่น้อง บริษัทนี้ดีมากนะ พี่น้องนะ คือมีแต่ให้กับให้ค่ะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยว Mae Dao ก็ขอตัวแค่นี้แหละค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ